วันนี้ใน Filthy Riches จิมและแอนดี้เสี่ยงหมดหน้าตักเพื่อวันรับเงินเดือน
เอาผมขึ้นไปจากน้ำบ้าเนี่ย
พวกเคจุนได้สมาชิกทีมคนใหม่
ผมไม่ชอบคุณเลย
คลิฟเดินหน้าฝ่าขีดจำกัด
ระวังเซฟระวังมันกำลังจะกลิ้งมา
และเรเจอเรื่องสุดช็อกที่สุดในอาชีพ
ให้ตายเถอะ
โอ้พระเจ้าแม่
บนภูเขาแคสคิลในนิวยอร์ก ใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงหล่นตลอดสายน้ำเดลาแวร์
โอ้ใบไม้ร่วงเยอะเลย
ไม่วันใดก็วันหนึ่งฤดูหนาวจะมาถึงปิดฤดูการจับปลาในปีนี้ของนักล่าปลาไหลในตำนานเรเทอร์เนอร์
ฤดูหนาวกำลังจะมาแล้ว
แต่ตอนนี้พวกปลากำลังว่ายเร็วร้อนแรง
เก้าสิบเก้า
และเรเห็นเงินดอลลาร์
เป็นสถิติสำหรับปีนี้เลยสำหรับการทำงานคืนเดียวหลังๆมานี่แม่ธรรมชาติประทานปลาไหลอุดมสมบูรณ์มาให้มากมายเหลือเกินผมแทบนับไม่ไหว ด้วยความขอบคุณผมพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวความร่ำรวยที่เธอมอบให้ อ่าชอบสีแบบนี้จังเลย
แต่แม้ว่าเขาจะจับปลาได้มากในฤดูกาลนี้เรยังห่างไกลจากความมั่งคั่ง
อ๋อมีอะไรเนี่ย
ทุกนาทีในการจับปลามีค่า เพราะไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่
โอ้ โอ้ ให้ตายเถอะ โอ้ยเยอะแยะไปหมด แบบนี้เรียกว่าอุดตันอ่ะ ปัญหาในช่วงนี้ของปีคือใบไม้อุดตันใบไม้ร่วงนะครับถึงแม้แม่น้ำจะยังไหลอยู่แต่ใบไม้ก็ร่วงหล่นมากมายมันคือสงครามใบไม้กับปลา ง่ายๆแค่นั้น มันยังคงเป็นภัยร้ายสำหรับเราใช่ต้องเตรียมสถานที่เก็บกวาดพวกมันออกไปบ้าง เมื่อกับดักปลาไหลตันมันจะทำให้น้ำไหลผ่านไม่ได้เราต้องการน้ำไหลเพื่อจับปลาไม่มีน้ำก็ไม่มีปลาไหลมันใช้งานไม่ได้กับดักตันมันต้องสะอาดนะครับ อืม เออธรรมชาติใจกว้างมากในปีนี้และเราก็สำนึกบุญคุณเราจึงต้องทำความสะอาด เออ นี่เป็นโอกาสที่จะเจอเต่าสแนปปิ้งได้ง่ายๆเลยเมื่อคุณไม่อยากจะเจอเอาต้อง จัดการให้เรียบร้อย เออเอาละ เรียบร้อยแล้ว <laughs> เออถึงจะมีใบไม้น้ำก็ยังไหลได้เราอาจจะพอจับปลาไหลได้ โอ้ไหนดูซิมีอะไรในกล่องบ้าง
ช่วงนี้ของปีกล่องจับปลาของเรต้องมีน้ำไหลผ่าน
เออผมว่าผมเห็นตัวหนึ่งแล้วปลาไหล แล้วก็ใบไม้
แต่ของพื้นๆอย่างใบไม้กำลังจะทำให้เขาต้องหยุดงาน
นี่ไง มีปลาติดอยู่ด้วยหวังว่าผมจะเก็บกวาดได้ทัน ไม่อย่างนั้นเงินก้อนโตของเราจะว่ายหนีไปลงทะเลซากาโซเข้าไปเลยจ้ะหนู เออดีมาก เอาละไปพาสาวน้อยออกไปจากที่นี่กัน